สวัสดีครับเปิดประชุมนะครับในส่วนของครบเครื่องการลงทุนกับฟิลลิปนะครับ วิเคราะห์เจาะลึกพื้นฐานรายวันนะครับประจำวันที่ 15 พฤษภาคมนะครับ 2558 ตัวแรกนะครับเป็นตัว AAV นะครับกำไรสุทธิเติบโต 264% ในไตรมาส 1นะครับและไตรมาส 2 จะมีแนวโน้มดีต่อเนื่องสำหรับไตรมาส 1เนี่ยกำไรเติบโต 200 กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ย ยังต่ำกว่าที่คาดไว้นะครับ จากรายได้ที่ออกมาต่ำกว่าคาดตัวเลขผู้โดยสารเนี่ย ยังกลับมาเติบโตแค่ 19% นะครับ ตัว load factor อยู่ที่ 83% นะครับจากปีก่อนที่ 80% นะครับ ในไตรมาส 1 มีการรับเครื่องบินโดยสารเพิ่มนะครับ2ลำเป็น42ลำทำให้มีกำลัง capacity เพิ่มขึ้นนะครับ ในหลักๆเนี่ย ทำให้ รายได้เนี่ยโดยหลักๆเนี่ยจะต่ำกว่าคาดนะครับสำหรับ quarter 2นั้น คิดว่า น่าจะเห็นการปรับตัวอ่อนลงเพราะเป็นช่วง low season แต่ถ้าเทียบ year on year จะมีทิศทางที่ดีขึ้นกว่าปีที่แล้วนะครับเพราะการท่องเที่ยวในปีที่แล้วดูจะซบเซากว่านะครับเราคงประมาณการปี 58 นะครับคงคำแนะนำซื้ออยู่ที่ 6.30 บาทสำหรับตัว AAV นะครับ ตัว IFEC นะครับกำไรสุทธิ quarter 1นั้นอยู่ที่ 19 ล้านนะครับจาก quarter 1ปีก่อนที่ขาดทุนคือพลิกมาเป็นกำไรนะครับ 16 ล้าน ธุรกิจทั่วไปในงบนะครับงบก็ยังมีธุรกิจการเช่าให้เครื่องใช้สำนักงานอิเล็กทรอนิกส์อยู่นะครับ ก็ยังมีขาดทุนจากค่าใช้จ่ายจากการศึกษาการลงทุนโครงการพลังงานทดแทนนะครับ เพราะว่าบริษัทยัง รับผลดีจากการลงทุนพลังงานทดแทนยังไม่เต็มที่นะครับเพราะว่าบริษัท ต้องมีการศึกษาการ โครงการพลังงานทดแทนนะครับจึงมีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นนะครับโดยบริษัทเนี่ยได้เข้าซื้อพลังงานทดแทนทั้งหมด8 เมกะวัตต์นะครับณสิ้นไตรมาส 1นะครับมีกำลังการผลิต 20 เมกะวัตต์นะครับ อย่างไรก็ตามเนี่ยมีรายการพิเศษจากการจำหน่ายอสังหาริมทรัพย์ 61 ล้านจึงทำให้ผลประกอบการอยู่ในแดนบวกถ้าไม่มีรายการนี้จะเป็นขาดทุนนะครับตอนนี้บริษัทยังอยู่ในช่วงที่วางแผนการลงทุนโครงการพลังงาน ในต่างประเทศมากขึ้นนะครับตอนนี้ก็คิดว่าใน quarter 2จะมีการบรรลุข้อตกลงการได้รับสิทธิพัฒนาโครงการพลังงานแสงอาทิตย์ 20-60 เมกะวัตต์ในประเทศบรูไนนะครับซึ่งเป็นการร่วมทุนและ IFEC ถือประมาณ 10-20% และโครงการพลังลมนะครับที่ประเทศเกาหลีซึ่งเป็นส่วนเพิ่ม 40 เมกะวัตต์ ในสัดส่วน 65% ที่เขาถืออยู่นะครับจากเดิมเนี่ย 33 เมกะวัตต์ส่วนเพิ่ม 40 เมกะวัตต์รวมแล้วตามสัดส่วน 65% เขาจะถือทั้งหมด 35 เมกะวัตต์ใน Q3 จะบรรลุการเจรจาตกลงพลังงานแสงอาทิตย์ในประเทศเยอรมัน 400 เมกะวัตต์เขาจะถือในสัดส่วน 51% นอกจากนี้บริษัทยังมองเห็นนะครับโอกาสการดูแลพลังการจัดโรงไฟฟ้า OMN นะครับในประเทศอังกฤษ และอเมริกาและบริษัทย่อย iWin นะครับได้เซ็น MOU ศึกษาพลังงานลมนะครับกับพันธมิตรในลาวนะครับมีเป้าการผลิตอยู่ที่200เมกะวัตต์จะเห็นความชัดเจนในปี 59 เนื่องจากโครงการพลังงานแสงอาทิตย์18เมกะวัตต์และเกาะและโครงการลมที่ประเทศเกาหลีเนี่ยมีความล่าช้าจากเดิมนะครับจากเดิมเนี่ยคิดว่าจะเข้า Q1 ไปเข้า Q3 เพราะฉะนั้นเราปรับประมาณการปีนี้ลง 36% เหลือ339ล้านเพิ่มขึ้น 366% year on year และคง กำลังการผลิตส่วนบริษัทเนี่ยอยู่ที่76เมกะวัตต์นะครับปรับราคาพื้นฐานลงนะครับจากเดิม 16.50 บาทนะครับเป็น 15.60 บาทนะครับราคาหุ้นเนี่ยยังมีความผันผวนเนื่องจากราคาพื้นฐานอยู่บนความคาดหวังของโครงการในอนาคตจึงอ่อนไหวได้ง่ายนะครับแต่ราคาปัจจุบันเนี่ยเรามองว่าราคาค่อนข้างตกลงมาเยอะนะครับมีความเสี่ยงในการลงทุนต่ำนะครับเนื่องจากส่วนต่างของราคา ตลาดและราคาพื้นฐานนั้นราคา ตลาดนั้นต่ำกว่าราคาพื้นฐานค่อนข้างมากนะครับและยังมีอัพไซด์จากการลงทุนในต่างประเทศ ที่จะประสบความสำเร็จแม้ว่าโครงการต่างๆโครงการจะเลื่อนไปใน Q1 นะครับแต่มองว่า ราคาหุ้นนี้ยังต่ำกว่าราคาพื้นฐานคงคำแนะนำซื้อราคาพื้นฐานอยู่ที่ 15 บาท 60 สตางค์ Jubilee Enterprise นะครับกำไร Q1 ทรุดนะครับ Margin ลดลงนะครับประกาศกำไร Q1 เพียง 28 ล้านลดลง 38% Q on Q และ 41% Year on Q 38% Year on Year นะครับ 41% Q on Q รายได้ Q1 เนี่ยไม่ได้เป็นไปอย่างที่คาดแม้ว่าในช่วงตรุษจีนและจะมีช่วงตรุษจีนวาเลนไทน์ก็เพิ่มขึ้นค่อนข้างน้อยนะครับแสดงให้เห็นถึงกำลังซื้อในประเทศนี้ค่อนข้างที่จะชะลอตัว Margin ก็หายไปด้วยนะครับเพราะบริษัทเนี่ยไปเพิ่มการจำหน่ายเพชรกะรัตมากขึ้นนะครับเพื่อทดแทนการขายในตัวเป็นชิ้นๆไปนะครับแต่การขายเพชรกะรัตเนี่ย Margin จะต่ำกว่านะครับนอกจากนี้ค่าใช้จ่ายในการขายบริหารเพิ่มขึ้นจากการเพิ่มพนักงานใหม่สำหรับสาขาใหม่และสาขา flagship และการปรับขึ้นเงินเดือนพนักงานประจำปีซึ่งเป็นปัจจัยให้กำไรสุทธิลดลงเหลือ28ล้าน ปกติ Q2 นะครับก็จะมีการจัดอีเวนต์นะครับกระตุ้นยอดขายและยังเป็นช่วงเปิดสาขา flagship นะครับในช่วงเดือนพฤษภานอกจากนี้มีการออกสินค้าใหม่ใน quarter 3-4 นะครับสำหรับจับตลาด mass มากขึ้นนะครับซึ่งเป็นการเพิ่มความหลากหลายให้กับสินค้า และใน Q2 นี้จะเตรียมเปิดสาขาอีก2แห่งที่ระยองนะครับแต่เนื่องจาก quarter 1เนี่ยกำไรต่ำกว่าคาดมากนะครับเศรษฐกิจยังชะลอตัวจากกำลังซื้อเราปรับรายได้ลงนะครับ เป็น 1,800 ล้านนะครับเติบโต 9% Margin นั้นปรับลดลงเหลือ 40 จากเดิม 41 นะครับกำไรสุทธิ 213 ล้านปรับลงจากคาดการเดิม 249 ล้าน แม้ว่าจะมีการปรับ กำไรสุทธิลงเนี่ยราคาหุ้นเนี่ยตกลงมาค่อนข้างมากนะครับราคาพื้นฐานอิงบนกำไรที่มีการปรับแล้วเนี่ยยังมีอัพไซด์จากราคาตลาดอยู่ประมาณ 19% นะครับคงคำแนะนำซื้อ ราคาพื้นฐาน 30 บาท 40 สตางค์ ตัว Land and House นะครับก็อย่างที่ เคยเล่าให้ฟังก่อนหน้านี้ก่อนที่จะไปประชุมนักวิเคราะห์ว่าบริษัทมีการปรับเป้าจองลงนะครับสำหรับ quarter 1เนี่ยกำไรค่อนข้างน่าผิดหวังในเรื่องของยอดจองที่ค่อนข้างมาน้อยนะครับบริษัทเลยปรับมีแผนจะปรับเป้าจองและโอนลงนะครับจากเดิมที่เติบโต 8% แต่เขายังไม่ได้แจ้งตัวเลขชัดเจนนะครับแต่ว่าจะมีการปรับลดลงอย่าง ค่อนข้างแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรามองในแง่ของตลาด quarter 1เนี่ย ดูเหมือนผู้ซื้อ ยังค่อนข้างชะลอการซื้อ demand ค่อนข้างอ่อนนะครับเทียบกับปีที่แล้วนะครับก็คงต้องรอในช่วง quarter 2 3นะครับดูว่ารัฐบาลจะมีแผนกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วเพื่อดึงความเชื่อมั่นกลับมาได้แค่ไหนนะครับแต่ว่าในส่วนของเราเนี่ยเมื่อบริษัทเนี่ยจะลดประมาณการและ quarter 1ที่ผิดคาดไปนะครับเราปรับลด เราเลยปรับลดยอดจองนะครับเป้าโอนตอนนี้เนี่ยเป็นลดลงนะครับ 5% จากเดิมที่คิดว่าจะเพิ่มขึ้น 7% ในส่วนของต้นทุนคงไม่ได้มีอะไรเพิ่มแต่ว่าถ้าเกิดยอดโอนเข้าน้อยนะครับ บริษัทจะมีภาระในส่วนของต้นทุนคงที่นะครับหรือเรียกว่า indirect cost เพิ่มขึ้นเพราะฉะนั้น margin อาจจะซอฟลงนิดนึงนะครับในส่วนของกำไรจากบริษัทร่วม HMPRO ก็ทรุดลงไปเช่นเดียวกันนะครับตามกำลังซื้อในประเทศเพราะฉะนั้นเราก็ต้องปรับในส่วนของส่วนแบ่งกำไรบริษัทร่วมจากเดิมคิดว่าโต 10% เหลือโต 5% นะครับกำไรสุทธิกำไรปกตินะครับปีนี้ก็จึงประมาณการว่าลดลงนะครับแต่กำไรสุทธิเนี่ยปีนี้คงจะลดลงเยอะนะครับเพราะปีก่อนมีการขายอาคารเข้าป๊อปฟันนะครับ ใน สำหรับแผนการขายอาคารปีนี้นะครับจากเดิมที่คิดว่าจะขาย3อาคารนะครับตอนนี้บริษัทรอจังหวะอาจจะขายทีละอาคารนะครับเพราะตอนนี้มีเงินสดในมือมากการออก warrant ในช่วงปีก่อนมีการ exercise ถึง 35% เพราะฉะนั้นมีเงินในมือค่อนข้างท่วม ตอนนี้อาจจะมองไปที่การขายนะครับอาคารที่พักอาศัยที่สหรัฐนะครับตอนนี้มีอยู่3อาคารเพิ่งซื้อมา1อาคารอาจจะขายอาคารแรกนะครับตอนนี้มีต้นทุนอาคารแรกอยู่360ล้านนะครับเพื่อนำเงินไปต่อยอดการ ซื้ออาคารแห่งใหม่นะครับซึ่งซื้อมาแล้วนะครับตอนนี้ใช้เงินบาทโอนไปจ่ายหนี้ตรงนี้ตอนนี้กำลังหาเงินสกุลดอลลาร์เพื่อเปลี่ยนโครงสร้างเงินกู้ตรงนี้นะครับแล้วก็จะเอาเงินส่วนที่ได้จากการขายอาคารหนึ่งมาช่วยเราก็ไม่คิดว่าอย่างต้นทุนอาคารหนึ่ง300กว่าล้านเนี่ยจะมีกำไร จะช่วยหนุนกำไรปีนี้ให้สูงกว่ากำไรปีที่แล้วซึ่งมีรายการพิเศษค่อนข้างสูงนะครับราคาหุ้นเนี่ย ดูแนวโน้มแย่ลงราคาหุ้นก็ทรุดลงมานะครับหลังจากที่ก่อนประกาศงบนะครับตอนนี้ก็เทรดใกล้ PE ในอดีตที่16เท่าคงคำแนะนำถือราคาพื้นฐานปรับใหม่อยู่ที่ 9.30 บาท ตัวไทยแท็บนะครับหรือว่า TTW นะครับกำไรสุทธิ quarter 1ทรงตัวนะครับ year on year ออกมาใกล้เคียงกว่าที่คาดนะครับ Q2 นะครับน่ามีเป็นช่วงวันหยุดช่วงสงกรานต์นะครับแต่ปีนี้ประกาศหยุดต่อเนื่องนะครับ ในช่วง 1-5 พฤษภามีผลต่อปริมาณการใช้ น้ำประปาในส่วนของโรงงานอุตสาหกรรมเพราะฉะนั้นเนี่ย โดยในเดือนเมษาปริมาณการใช้น้ำประปาลดลง 2.2% ส่วนต้นทุนหลักไฟฟ้ายังมีแนวโน้มลดลงต่อเนื่องตามค่า FT นะครับก็ยังน่าจะเห็น Q2 เนี่ยถ้าเทียบ year on year เนี่ยก็ไม่น่าจะตื่นเต้นอะไรนะครับยังคงประมาณการปี 58 นะครับอยู่ที่ 5,700 ล้าน สำหรับรายได้นะครับ กำไรสุทธิ 3,080 ล้านนะครับโดยความกังวลจะอยู่ที่ปี 59 โดยเงินเฟ้อเนี่ยจะเป็นตัวคำนวณนะครับ ซึ่งเงินเฟ้อติดลบมาโดยตลอดนะครับและปี 58 เนี่ยแบงก์ชาติคาดเงินเฟ้ออยู่ที่ 0% ทำให้การปรับอัตราน้ำประปานี่อาจจะอยู่ในระดับต่ำนะครับหรือว่าติดลบนะครับบนการประเมินมูลค่าหุ้นนะครับ Sum of the Part นะครับราคาหุ้นอยู่ที่ 13 บาทคงคำแนะนำซื้อ สำหรับข่าวตลาดวันนี้นะครับตัว AAV นะครับแนวโน้ม กำไรยังดีต่อนะครับตามการฟื้นตัวของการท่องเที่ยว แม้ว่า Q2 จะเป็น low season จะลดลง Q on Q แต่ถ้าเทียบ year on year จะ ดีต่อเนื่องนะครับเพราะผู้โดยสารเนี่ยฟื้นตัวตาม อุตสาหกรรมท่องเที่ยวนะครับคงเป้าผู้โดยสารปี 58 ที่ 14.5 ล้านคนรายได้ต่อตั๋วบวก 3-5% ปลายปีรายได้จะขึ้นมาเป็น 1,800 ถึง 1,900 บาทต่อตั๋วนะครับจาก Q1 ที่ 1,755 บาทต่อตั๋ว นะครับใน Q3 ปี 58 ก็จะมีบริการเสริมอีก 2-3 ผลิตภัณฑ์มองปี Q4 น่าจะเป็นไตรมาสที่ดีมากในปีนี้นะครับคงราคาประมาณการและราคาพื้นฐานที่ 6.30 บาท AP นะครับกำไรออกมา 559 ล้านเพิ่มขึ้น 115% โดยหลักเนี่ย เป็นผลจากยอดโอนเพิ่มขึ้น Margin ดีขึ้นนะครับยอดจอง Q1 จบที่ 4,600 แม้ว่าจะเป็นสัก 16% ของเป้าจองนะครับเราก็ยังมีลุ้นนะครับบริษัทจะเปิด 6 โครงการคอนโดใหม่ 15 โครงการแนวราบในช่วงที่เหลือของปีน่าจะเป็นตัวเร่งของยอดจองได้นะครับโดยยอดจองที่ผ่านมาเป็นยอดจองที่มีโกรทที่ดีเพราะฉะนั้นนั่นก็ค่อนข้างสะท้อนถึงคุณภาพของทำเลของบริษัทนะครับขณะเดียวกัน backlog และยอดโอนใน Q1 เนี่ยรองรับประมาณการแล้ว 59% เราก็ยังสบายใจว่าปีนี้เนี่ยยอดโอนน่าจะเพิ่มขึ้น 10% กำไรโต 12% โมเมนตัมมาตามเป้าคงคำแนะนำซื้อราคาพื้นฐาน 8.70 บาท HMPRO นะครับปรับลดกำไรจากภาพรวมของการจับจ่ายใช้สอยนะครับก็ปรับ Same Store Sales Growth ปี 58 เหลือ 0% นะครับจากภาวะการใช้จ่ายที่ฟื้นตัวช้านะครับรวมถึงผลกระทบของการเปิดสาขาใกล้ๆกันนะครับทำให้กินยอดขายกันเองนะครับในช่วงของครึ่งปีหลังนอกจากนี้บริษัทยังปรับลดการเปิดสาขาเดิมที่ 8 เหลือ 6 นะครับก็ค่อนข้างเป็นข่าวไม่ดีเท่าไหร่ทำให้เราปรับลดประมาณการปี 58 ลง 10% และ 12% สำหรับปีหน้านะครับ ทางฝ่ายมีการปรับราคาพื้นฐานลงมาเหลือ 8.80 บาทเพื่อกระทบ การปรับกำไรสุทธิลดลงแต่ยังคงคำแนะนำซื้อเพราะดูราคาปัจจุบันค่อนข้างสะท้อนปัจจัยลบไปมากนะครับ MAKRO ปี 58 เปิดสาขา 12 สาขานะครับ Q1 ที่สูง เนื่องมาจากการปรับปรุงทางบัญชี IFRS ซึ่งไม่นับรวมรายการดังกล่าวเนี่ยจะเติบโตในทิศทาง เดียวกับยอดขายคือประมาณ 12% สนับสนุนโดยฟู้ดที่ขยายตัว 21% Same Store Sales Growth อยู่ที่ 2.8% ไตรมาสแรกเปิดสาขาใหม่แล้ว 3 นะครับ ปี 58 จะเปิดได้ 12 เพราะฉะนั้นสาขารวมจะอยู่ที่ 89 นะครับ มองว่าปี 59 ยังมีแผนขยาย สาขาอย่างต่อเนื่องยังมองบวกสำหรับผลประกอบการปีนี้นะครับจากการแผนขยายสาขา 13 แห่ง คงราคาพื้นฐาน 41.40 บาทคงคำแนะนำซื้อ Q House นะครับก็อย่างที่เคยเปรยๆไว้ว่าจะมีการปรับเป้านะครับหลังจากภาวะ ตลาดซบเซานะครับยอดจองไม่ได้มาตามเป้าเท่าไหร่บริษัทเลยปรับลดอัตราการเติบโตยอดจองจาก 25 เหลือ 23 ปรับลดยอดจองนะครับที่คาดว่าจะเติบโต 20 เหลือ 10 นะครับเพื่อให้สอดคล้องกับการปรับลดโครงการที่เปิดใหม่จากเดิม 30 โครงการเหลือ 26 โครงการนะครับประมาณการของทางฝ่ายที่เพิ่งปรับไปเร็วๆนี้ค่อนข้างที่จะสอดคล้องกับเป้าหมายธุรกิจใหม่นะครับเราคาดกำไรเติบโต 6% นะครับตั้งเป้าโอนต่ำกว่าบริษัทคาดหมายแต่คาดว่ารายจ่ายการดำเนินงานจะลดลงมาช่วยมาจิ้นที่อ่อนลงนะครับเล็กน้อยจะมาหนุนทำการทำกำไรปีนี้นะครับมองราคาหุ้นเนี่ยซื้อขาย PE ต่ำมากนะครับ 7.8 เท่าเทียบกับค่าเฉลี่ยในอดีตที่ 10.50 เท่าคงคำแนะนำซื้อราคาพื้นฐาน 3.82 บาท นะครับ สำหรับในช่วงที่1เนี่ยจะจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ